ครับก็ก่อนที่จะชมคลิปของมิสเตอร์ชลนะครับ ก็มาชมการแบ่งปันของแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลนะครับ ก็มาแชร์ในเรื่องของการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ตระกูลฟาแลนอปซิส
กล้วยไม้ตระกูลฟาแลนอปซิส
ได้ผลมากๆออกดอกแล้วก็งามจริงๆนะครับแฟนๆจะนำไปใช้ก็ได้
ได้ผลมากๆออกดอกแล้วก็งามจริงๆ นะครับแฟนๆจะนำไปใช้ก็ได้
สำหรับพี่เขาก็เป็นแฟนช่องมิสเตอร์ชลมาตั้งแต่แรกนะครับ มีอะไรก็แบ่งปันกัน เขาแจ้งว่านำฟาแลนของมิสเตอร์ชลไปปลูกเลี้ยง โดยใช้เทคนิคครับ ใช้กระถางดินเผานะครับ แล้วก็มีน้ำหล่อเหมือนกับคนโบราณที่ป้องกันมดนะครับ ไว้กับภาชนะ ก็จะเห็นว่าความชื้นของน้ำนะครับ ซึมอยู่ที่ก้นกระถางดินเผา ทำให้กล้วยไม้ฟาแลนนี่งามมากๆนะครับ ออกดอกแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าพี่เขาก็เก่งในเรื่องของการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ ขอบคุณครับที่มีอะไรดีๆก็มาแชร์กับสมาชิกช่องมิสเตอร์ชล แถมหนำซ้ำยังส่งรูปของมอคคาร่าที่พี่เขาซื้อไปนะครับ สมัยน้ำท่วมนะครับ ช่วยชาวสวนออกดอกสวยงามจริงๆ
ครับสวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ วันนี้มิสเตอร์ชลสบายๆนะครับ เพราะว่าเราจะไปอัดเรื่องวิชาการ อัดเรื่องเอ่อสาระมากเกินไปก็จะเครียดกัน วันนี้มิสเตอร์ชลพามาชมกล้วยไม้เลี้ยงเอาไว้นะครับ ช่วงนี้ออกดอกบานกันพรึบพรับโดยเฉพาะเอื้องสายนะครับ แล้วก็มีไม้อีกหลายๆตัวที่มิสเตอร์ชลเนี่ยทดลองนะครับ ทดลองในเรื่องของการใช้อาหารกล้วยไม้ก็หลังจากที่มิสเตอร์ชลนะครับได้เรียกว่าใช้อาหารกล้วยไม้นะครับ สูตรเด็ดนะครับ ที่ว่าจริงๆแล้วไม่อยากจะเอ่ยอ้างถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แต่ก็เรียกว่าเดี๋ยวจะหาว่ามิสเตอร์ชลเนี่ยเอาผู้ใหญ่มาหากินก็จริงๆไม่ใช่หรอกครับ เจตนาจริงๆของมิสเตอร์ชลก็คือเรียกว่าให้เกียรติท่านนะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นคนคิดค้นนะครับ แล้วมิสเตอร์ชลเนี่ยก็คือคนที่เดินตามว่างั้นเถอะสูตรอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมิสเตอร์ชลก็แค่นำเอามาทดลองนะครับ เดินรอยตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ไปชมกล้วยไม้สวยๆกันครับ ครับนี่ก็เป็นพวกเอื้องสายนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เริ่มที่จะเบ่งบานแล้วดอกใหญ่มากๆเอ่อเรียกว่าช่อนี่โอ้โหระยะเลยนะครับ ดูครับสวยงามมากๆ ก็เป็นพวกเอ่อเอื้องสายหลวงนะครับ ผสมกับพวกเอ่อ สายหลวงเหมือนกันแต่ว่าเป็นสายหลวง ลาวนะครับเข้ากับสายหลวงอินโดนะครับซึ่งออกมานี่ดอกโอ้โหดอกใหญ่มากๆแล้วก็สีนี่สวยงามนี่ยังบานไม่เต็มที่นะครับยังสวยงามขนาดนี้เดี๋ยวถ้าบานเต็มที่จะสวยกว่านี้อีกนะครับอ่ะอีกตัวนึงครับที่เป็นของหายากเลยครับ มิตรชนบอกว่าของหายากนะครับหายากอย่างไรนะครับมันเป็นสายไหมสามปากครับ จริงๆแล้วมันก็คล้ายกับเอ่อเอ่อเอื้องสายล่องแร่งนะครับหรือเอื้องสายไหมบ้านเราแต่เขาว่าต้นนี้นะครับมันมาจาก ต่างประเทศนะครับมันมาจากไต้หวันนะครับในสมัยก่อนเนี่ยที่มาใหม่ๆนะครับ ราคาต้นหนึ่งต้นนี้แพงมาก ที่มันแพงเหตุผลเพราะว่ามันสวยกว่าสายไหมบ้านเรานะครับสีสันเนี่ยมันจะเข้มกว่านะครับช่วงนี้ก็กำลังออกดอกกันเบ่งบานสะพรั่งสวยงามมากๆเลยนะครับ เรียกว่าวันนี้ก็ โอกาสดีๆนะครับสบายๆก็พามาแบ่งปันมาชมกันนะครับสายไหมสามปากนะครับนะ สวยงามมากๆนะครับ ก็ วันนี้เรียกว่า เป็นอะไรที่ ชมของสวยของงามกันนะครับ นี่ครับ สวยมากๆนะครับนี่ เอาละครับมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้เอ่อเป็นตัวที่ผมกำลังลุ้นอยู่นะครับสำหรับหลายๆท่านก็สั่งซื้อเข้ามาแล้วนะครับเอ่อที่บอกว่าเอ้ยไปอยู่ที่ที่บ้านท่านแล้วจะออกดอกหรือเปล่านะครับก็เป็นไม้ตัวครับที่ลำยาวมากนะครับลำเนี่ยโอ้โหยาวแบบยาวมากๆนะครับดูครับ เอ่อนี่ที่มิตรชลเอานำมาทดลอง ปุ๋ยเอ่อตัวนี้นะครับก็คือปลูกเลี้ยงไว้เนี่ยเอ่อก็คืออยากจะเห็นดอกของมันนะครับเพราะว่ามิตรชลก็โปรโมทไปเยอะแล้วครับตัวนี้เอ่อ เป็นเจ้าตัวเอื้องสายร่องแร่งนะครับผสมกับสายน้ำผึ้งลาวนะครับก็ยังไม่เคยเห็นดอกนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่บางท่านสอบถามมาว่าเอ๊ะ ส่งไปเนี่ยมันไม่มีดอกแต่ของมิตรชลเนี่ยเรียกว่าเอามาเลี้ยงไว้เนี่ยดอกเริ่มมาแล้วเดี๋ยวบานก็คงจะเอามาแชร์แบ่งปันกันนะครับอ่าก็เลยถือว่ามาปลูกมาเลี้ยงก็ต้องมาแบ่งปันมาโชว์กันแหละครับอ้าวอีกตัวครับตัวนี้ นี่ กำลังสวยงามเลยนะครับก็เป็น สายเลือด เจ้าเอื้องข้างแหละครับเนี่ย ก็ บางท่านก็บอกว่ามันก็ตีค่าเป็นเนสเตอร์ก็ได้เหมือนกันครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้สายพันธุ์ไม้ผสมกันไปผสมกันมาจริงๆมันก็คือข้างสั้นเซมินะครับสายเลือดตัวนี้เอามาเข้ากับพวกเอ่อเนสเตอร์นะครับ ออกมานี่ดอกสวยงามมากเลย และที่สำคัญครับถ้าสังเกตตาดีๆเขาเรียกตาหวานเห็นไหมครับมีตาตาหวานตรงกลางนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ตวงสมัยก่อนนี้ราคาแพงหูฉี่ครับก็เป็นข้างสั้นแต่ตอนนี้พอมาผสมกับพวกเอ่อ อ่าพวกเนสเตอร์อีกอีกครั้งหนึ่งกลับมาผสมอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าสายลำเขายาวและมีดอกแบบนี้เลยมาดูอีกตัวครับตัวนี้กำลังบานอยู่เหมือนกันนะครับนี่ เอ่อ ต้องเอามาให้ดูกัน จะจะใกล้ๆนะครับนี่ เป็น ลูกผสมระหว่างสายหลวงนะครับกับ เนสเตอร์นะครับ ออกดอกนี่ โอ้โหดูครับสวยงามมากๆเลยครับ ก็จะออกมาสไตล์คล้ายๆกันนะจริงๆจะตีเป็นเนสเตอร์ก็ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วเจ้าเนสเตอร์เนี่ยมันก็เกิดจากการเอาเอื้องสายหลวง ไปผสมกับข้างสั้นนะครับตัวนี้ลำไม่ยาวเท่าไหร่แต่ดอกเนี่ยออกไปทางข้างเหมือนกันมีสายเลือดข้างนะครับ ทีนี้ก็เป็นอีกตัวครับตัวนี้เอ่อปีนี้อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เป็นสายหลวงนะครับ ก็ถือว่าเป็นสายเลือดผ่านลูกผสมมาแล้วนะครับก็สวยๆนะครับก็บานอยู่ขณะนี้ ทีนี้มาชมอีกตัวครับตัวนี้ ก็เป็นอีกตัวครับที่ภาคภูมิใจครับ เลี้ยงไว้คิดว่าจะไม่ได้ชมดอกแล้วครับ ก็เป็นพวกบางกอกสตาร์แหละครับแต่ว่าเป็นโทนสีเหลืองอ่าช่ออาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนื่องจากว่าโดนพวกเพี้ยไฟลายแดงเข้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะบางดอกเนี่ยหลุดลอยโล่งร่วงไปหรือว่าช่วงนี้มันร้อนก็ไม่รู้นะมันร้อนจัดมากๆเลยนะก็เป็นกล้วยไม้ตัวที่สวยงามมากๆก็ถือว่า วันนี้ ก็ หลายๆท่านก็อยากจะดูว่าเอ๊ะไม้ที่มิสเตอร์ชลเลี้ยงไว้เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกับทุกท่านที่เลี้ยงกล้วยไม้หรอกครับ บางทีเนี่ยปลูกซื้อมาก็สะสมเอาไว้ปลูกเลี้ยงเอาไว้บางทีนึกสนุกขึ้นมาก็นำมาผสมพันธุ์นะครับนะนี่ เป็น ลูกผสมพวก เทสเรต้ามะมิมิมิปาเมอร์อะไรประมาณนั้นออกดอกสวยงามมากๆครับเป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไร มิมิปาเมอร์แต่ว่าเป็น semi นะครับเขา ถือว่าต้นนี้นี่ดอกออกดอกมาสวยงามจริงๆนะครับก็เลี้ยงเอ่อจริงๆแล้วเลี้ยงมานานแล้วนะครับก็เคยออกมาช่อหนึ่งแต่ก็ฝ่อไปแต่พอได้อาหารกล้วยไม้ของมิสเตอร์ชลนะครับเอ่อออกมาปุ๊บเนี่ยดีใจมากๆก็เลี้ยงประคบประหงมมาจนได้ชมดอกวันนี้ครับสวยงามจริงๆไม่ใช่ผลงานการปลูกเลี้ยงของมิสเตอร์ชลนะครับแต่ว่าอยากจะให้มาชมความสวยงาม ก็คือเป็นเอ่อเจ้าตัวที่ เอ่อศรีวิราชนะครับ เข้ากับเอ่ออะไรนะจำไม่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นพวกลูกผสม สายเลือดเอ่อ คล้ายๆกับพวกบางกอกสตาร์เนี่ยครับก็เป็นมีสายเลือดกุหลาบผ่านนะครับก็ถือว่า เอ่อสวยงามมากๆนะครับ ไม้เบอร์นี้ก็จะมีสองโทนสีนะครับก็นำมา เจตนาจริงๆในการนำมาปลูกเลี้ยงเนี่ยมิสเตอร์ชลก็จะนำมา เรียกว่าผสมพันธุ์พัฒนาพันธุ์ต่อแต่ยังไม่มีเวลาเดี๋ยวคงจะเดี๋ยวกลัวโรยก่อน อาจจะต้องมีการมารีบผสมพันธุ์ไว้รู้ว่ามันจะ ไม่รู้ว่ามันจะ ร่วงจะโรยก่อนหรือเปล่านะเอาละครับตัวนี้ นำมาปลูกเลี้ยงเอาไว้เหมือนกันติดไว้เหมือนกันไม่ใช่ว่า มิสเตอร์ชลจะเลี้ยงไม่มีฝีมือนะครับก็หลังจากที่ให้อาหารกล้วยไม้ไปนะครับก็แทงดอกออกมาแล้วนะครับเป็นสามปอยขุนตาลนะครับต้นนี้สีสันสวยมากๆนะสีส้มแป๊ดเลยนะครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็คงได้ชมดอก มาดูต้นอีกต้นหนึ่งครับที่ภาคภูมิใจคัดเอาไว้นะครับ เรียกว่าคัดเอาไว้ทำพันธุ์ โอ้โหดูครับดอกมันใหญ่และช่อพวงระยะสวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นจันทบูรสันไลท์ต้นนี้นะครับ ดูครับ ความสวยความงามของเขาดอกใหญ่ครับ แล้วก็เรียกว่าสีสันนี่ได้ใจแหละ เอ่อเจ้าจันทบูรสันไลท์นี่ก็เกิดจากเอาเหลืองจันทร์มาผสมกับ เอื้องสายแสดนะครับเอ่อออกมาก็จะได้สีสันของเจ้าสายแสดปิจัด สะใจแหละครับ ดอกใหญ่มากๆ สวยงามแบบนี้เลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เอ่อ แม่ สุดยอดแหละครับ ความสวยงาม เป็นอีกตัวครับเนสเตอร์ครับ เป็นเนสเตอร์เล็กๆ น่ารักนะครับเอ่อคือเนื่องจากเขาเป็นไม้เมล็ดนะครับ เวลาที่ออกมาเนี่ยเอ่อมันก็เลยกลายเป็นว่าเออบางต้นเนี่ยมันน่ารักจริงๆ ต้นนี้ก็น่ารักจริงๆ เป็นเนสเตอร์ เอ่อ ตาหวานนะครับนี่เห็นที่เขาบอกตาหวานเป็นไงตาหวานเป็นอย่างนี้เลย นี่ก็เป็นอีกตัวครับ ซึ่งก็ออกสไตล์เดียวกันแหละครับ แต่ว่าตัวนี้สายยาวนะครับ ก็เป็นไม้เมล็ดก็ออกมาสีสันที่แตกต่างนะครับ ก็สวยจริงๆนะครับ เรียกว่าตาหวานก็ว่าได้นะเขาเรียกตาหวาน สวยงามมากๆนะครับ ลำนอนอยู่กับตอไม้ที่ปลูกนะครับเรียกว่าออกดอกสวยมากๆเลยนะครับนี่เป็นออกสีบลูเนสเตอร์บลูเบอร์นี้ก็เบอร์เป็นเบอร์ที่มิสเตอร์ชลส่งไปให้กับแฟนๆนะครับ ก็มีดอกเล็กดอกใหญ่มีหลายขนาดแหละครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็เพิ่งจะเริ่มบานนะครับ เนี่ยน่ารักน่ารักดอกไม่ใหญ่ครับ แต่น่ารักสวยงามจริงๆ ก็เบ่งบานกันสะพรั่งแหละครับช่วงนี้เอื้องสาย ปิดท้ายด้วยเจ้าตัวนี้ครับ ดาวหวันครับ สวยๆต้นนี้เลยนะดูครับดอก เริ่มบาน มิสเตอร์ชลก็เริ่มเพิ่งจะแยกลำไม่นานนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าด้วย ให้ให้อาหารกล้วยไม้ของมิสเตอร์ชลนะครับ แล้วก็เรียกว่าเขา แทงช่อทะลุ ดินขึ้นมาเลยเห็นไหมครับนี่ เป็นอะไรที่แบบ มันอลังการมากสวยงามมากๆนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ประหลาดใจแหละครับว่า อาหารกล้วยไม้ตัวนี้ได้ผลจริงๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญต้นเนี่ยงามมากๆนะครับ ก็แบ่งปันกันครับ มีเรื่องราวดีๆก็มาเล่ากันฟัง อันนี้จากประสบการณ์ตรงนะครับ สวยงามจริงๆ ดาหวันครับตัวนี้ต้นนี้ เป็นกล้วยไม้ที่มิสเตอร์ชลเนี่ยเอามาเพาะเอาไว้แล้วได้ต้นแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเหลือขยายพันธุ์แล้วก็นำมาปลูกเลี้ยง ตอนนี้ก็เป็นไม้ขวดอยู่ ครับมาชมอีกตัวครับ ช่วงนี้อากาศร้อนๆนะครับ ไม้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ดู น่ารักน่ารักนะครับ เป็นเจ้า เข็มแสดนะครับ ก็ต้นนิดเดียวครับ ออกดอกนะปลูกเลี้ยงเอาไว้ เพิ่งจะมาเกาะต่อไม่นาน เจออาหารกล้วยไม้ไป ออกดอกสวยสีสันแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มิสเตอร์ชลก็พามาชมสวยๆงามๆไปชมต้นสุดท้ายกันก่อนจากกันครับท้ายเป็นตัวนี้ครับ เรียกว่ามิสเตอร์ชลก็เรียกว่าภาคภูมิใจเลี้ยงไม้พวกนี้ไม่เคยได้เห็นดอกวันนี้ได้เห็นดอกแล้วครับสวยงามมากๆเป็นพวกสายเลือดพวกน่าจะเป็นพวกลุ่งกำมลนะครับ ออกดอกสวยงามมากๆนะครับ ก็สำหรับแฟนๆท่านใดครับที่ชอบอกชอบใจครับ เอ่ออย่าลืมครับก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมิสเตอร์ชลจะได้มีกำลังใจนะครับในการ เอ่อมา เรื่องราวต่างๆนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ก็ จากไปด้วยภาพสวยๆของเจ้ากล้วยไม้ตระกูลหวายตัวนี้สวยๆนะครับ สวัสดีครับ